มาดูการติดตั้งตัวปลั๊กไฟ 4 ช่องกันบ้างนะครับผมโดยเริ่มต้นเนี่ยให้เราไปซื้อนะครับชุดของปลั๊กไฟ 4 ช่องมาก็จะมีตัวหน้ากากนะครับมีตัวปลั๊กไฟนะครับนี่ครับลักษณะแบบนี้นะ นี่ครับเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ2ตัวเนี่ยมาประกอบเข้ากับหน้ากากก่อนเลย นี่ครับประกอบเข้าไปแบบนี้นะประกอบง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยครับสังเกตนะครับมันจะมีตัว LN เนี่ยเราก็ต้องให้หันหัวด้านบนให้ถูกด้วยนะครับเนี่ยจากนั้นให้พลิกมาด้านหลังเลยนะครับทีนี้เราจะต้องมีการจ้ำไฟระหว่าง2ปลั๊กตัวนี้โดยการไปหา สายลายสาย นิวตรอนแล้วก็สายกาวมานะครับเป็นขนาด 2.5 เนี่ย3เส้นแบบนี้นะครับแล้วก็เอามาตัด ออกมา3เส้นแบบนี้ทีนี้เราก็ปอกปลายสายนะครับ ความยาวสักประมาณ 1.2 เซนหรือ 1.3 เซนนี่แหละครับ ทั้ง2ฝั่งเลย
ทั้งสามเส้นนะครับหัวท้าย
ให้เราดัดงอนะครับตัว สายไฟที่เรา ตัดนี่ครับแบบนี้นะให้เป็นตัว U นะครับลักษณะคล้ายๆตัว U เนาะ ทั้ง3เส้นเลยนะครับลักษณะแบบนี้3เส้นนะครับ ทีนี้เรามาสังเกตนะครับตัว ปลั๊กเนี่ยทั้ง2ตัวครับมันจะมีตัวสัญลักษณ์ตัว L ก็คือลายนะครับทั้ง2ฝั่งเห็นไหม เราจะจ้ำนะครับจากตัว L มาหา L อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะครับเสียบเข้าไปเลย กดเข้าไปได้เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวสาย N ก็คือนิวตันนะครับนิวตันนี่นะอยู่ตรงนี้นะครับสองฝั่งก็จ้ำเข้าหากันเลย รูไหนก็ได้นะครับเพราะ2รูนี้มันจะเชื่อมต่อถึงกันอยู่แล้วนะ เนี่ยสายกาวนะครับก็มาหากาว แบบนี้นะครับเสียบเข้าไป แล้วก็ทำการจัดเรียงสายหน่อยนะครับจะพับอย่างไรก็ได้นะครับ นี่แบบนี้ก็ได้นี่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราปอกปลายสายนะครับเท่ากันเลยประมาณสัก 1.2 ถึง 1.3 เซนนี่แหละครับ นี่นะปอกเลยทั้ง3เส้นเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวสายไฟนะครับของแต่ละสีเนี่ย หรือเป็นสายลายนะสายน้ำตาลเนี่ยก็เสียบเข้าตัว L นะครับ เนี่ย L เลยนะครับสายสีฟ้าก็เสียบเข้าตัว N หรือว่าสายสีเดียวกันนะครับ แล้วก็นิวตรอนไอตัวสายกาวนะครับก็เข้ากับรูช่องสายกาว เท่านี้เองนะครับไฟที่มาเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อทั้ง2ปลั๊กตัวนี้นะครับซึ่งก็จะใช้งานได้ทั้ง4ช่องเลยนะครับจากนั้นเราก็แค่เอาตัวนะครับตัว ปลั๊กไฟของเรานะครับจัดเรียงเข้าไปในตัวกล่องลอยของเรานะครับ แล้วก็ยิงสกรูยึดนะครับปิดฝาเท่านี้เองนะครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการติดตั้งตัว ปลั๊กไฟ4ช่องลักษณะแบบนี้นะครับ